สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอโทษทุกๆคนที่รอดูนะคะ แล้วก็ที่เราห่างหายจากการทำคลิปไปนานมาก ตั้งแต่คลิปที่วาดรูปวันนี้นะคะ ก็คือหายไปเลยนะคะ ก็เราวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเล่าประสบการณ์นะคะ ที่เราได้ไปแข่งวาดรูปแบบทีมนะคะ ที่มอสยามนะคะ ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอย่างหนึ่งของเรานะคะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เรียกว่าเกิดขึ้นไวหรอก แต่ว่ามันมีหลายๆช่วงที่เราถ่ายวิดีโอมาไม่ได้นะคะ ก็จะมีเป็นรูปแบบตามการเดินทางของเราที่เราเดินทางไปมอสยามกันนะคะ ส่วนผลการแข่งขันเนี่ยออกมาประมาณเดือนเดือนที่แล้วนะคะ เดือนสองเดือนที่แล้วผลการแข่งขันก็คือเราก็ไม่ได้ <laughs> เราเราก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ชมเชยไม่ได้อะไรเลย แต่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ถึงแบบว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่ามันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สำหรับเราอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ดูเลย แบบว่ามีแค่ภาพประกอบนะคะ ที่จะให้ทุกคนดูก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่ก็จะเป็นตอนที่เราไปซ้อมวาดรูปกับน้องที่ห้องสมุดนะคะ ก็คือแบบก็ประมาณนี้เลยที่วาดเสร็จนะคะ ก็คือเขาไม่บอกอะไรเลยนะคะ หัวข้ออะไรแบบนี้ก็คือต้องไปฟังที่งานเอาเลยนะคะ ก็เราก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับพวกประเพณีความเป็นไทยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็การเดินทางไปนะคะ รถออกประมาณตีห้าครึ่งแบบช่วงตีห้าครึ่งหกโมงอะไรแบบนี้นะคะ ใช้รถตู้โรงเรียนไปนะคะ ไปกับครูอีกสองคน แล้วก็น้องม สี่อีกสองคนนะคะ การเดินทางของเราก็ไปทางนครนายกนะคะ แล้วก็เข้าทางมีนบุรีนะคะ ที่เราจำได้ก่อนเราจะหลับนะคะ ก็คือเราหลับเกือบตลอดทางเลย ไกลมาก แล้วก็พอไปถึงที่มอสยามเนี่ย ก็รู้สึกว่าเป็นมอที่ใหญ่มาก แล้วก็สวยมากนะคะ ส่วนคนที่ไปร่วมงานนั้นก็เยอะมาก โรงเรียนแถวในกรุงเทพก็คือไปกันหมดเลยนะคะ เท่าที่เราได้ยินตอนเขามาลงทะเบียนนะคะ พอไปถึงเนี่ยเราก็เก็บของพวกที่เราต้องใช้พวกสีถังน้ำอะไรแบบนี้คือต้องเตรียมไปหมดเลยนะคะ เขามีแค่โต๊ะให้เรานั่งนะคะ พอไปถึงก็ขึ้นลิฟต์ไปนะคะที่ชั้น ของที่เขาติดประกาศไว้หน้าเว็บนะคะ ก็ขึ้นไปลงทะเบียน แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะว่าในใบอ่ะมันเริ่มประมาณแปดโมงเก้าโมง ส่วนเราอ่ะไปถึงมันออกประมาณแบบหกโมงใช่ไหมออกรถไปกรุงเทพก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึงก็แปดโมงกว่า กว่าจะไม่ทันก็เลยยังไม่ได้กินนะคะ แล้วงานนี้เป็นงานที่เข้มงวดนะ เพราะว่าเขาไม่ให้ครูเราเข้ามาเลย ใช่ ตอนทำงานเสร็จก็ไม่ให้ครูเข้ามาถ่ายรูปนะคะ ก็คือให้เราอะถ่ายไป ถ่ายไปให้ครูดูว่าเออเราทำงานแบบนี้แบบนี้นะคะ ส่วนพอเริ่มพิธีนะคะ เขาก็จะกล่าวประกาศอะไรแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าแบบงานเป็นยังไง แบบว่าขนาดกระดาษก็ต้องเป๊ะนะคะ ประมาณ เอ สาม หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอ สาม เอ สอง นะคะ ขนาดกระดาษ แล้วก็เทคนิคไม่มีจำกัดนะคะ ก็คือแล้วแต่ความถนัดของตัวนักเรียนนะคะ เป็นประเภททีม ทีมละสามคน แล้วก็ตอนที่เขาบอกหัวข้อเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีใครได้ดูเลยนะคะ ก็คือมีแต่คนคิด คนคิดเท่านั้นนะคะ พวกกรรมการแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้แบบว่า เป็นการโกง เป็นการอะไรแบบนี้นะคะ พอเปิดมาก็เป็นประเพณีความเป็นไทยแบบที่เราคิดตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็เออเข้าทาง แต่ว่าของโรงเรียนอื่นนะแบบว่าสวยมาก เขาออกแบบแบบใช้พื้นที่ได้คุ้มมากนะคะ ของเราเป็นสีโปสเตอร์ ก็เลยต้องแบบเน้นภาพใหญ่ๆนะคะ เราใช้สีโปสเตอร์กับสี เอ่อ สีเทียนนะคะ สีเทียนอะคริลิกนะคะ ก็ แต่ว่าก็ผลงานก็ออกมาได้ ได้ตาม ตามที่เราคาดหวังไว้แล้วกัน <laughs> ไม่ถึงขั้นแบบว่าสุดๆ เออ แต่ว่าก็ตามที่คาดหวังไว้ แล้วก็งานก็เสร็จนะคะ แล้วก็พอเราได้สังเกตแบบทำงานเสร็จแล้วเราได้สังเกตว่าแต่ทีมเขาแบบเออลงสียังไงอะไรแบบนี้ก็คือได้เทคนิคมาเพิ่มแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เช่นแบบการใช้สีน้ำมัน การลงสีน้ำแบบให้มันดูมีมิติขึ้นนะคะ แบบเขาใช้สีน้ำได้ดีมากเลย <laughs> ก็อยากอยากเดินไปถามว่าเออทำยังไง แต่แบบก็ไม่ได้ แล้วก็พอทำเสร็จนะคะ ก็คือยังไม่ประกาศเลยนะ ใช่จำได้ว่าเว้นมานานมาก ไอ้ผลประกาศเนี้ยเราเราแบบรอมานานมากจนลืมไปแล้วอะแล้วก็เพิ่งไปดูก็เออ ก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็ได้ไปก็ดีใจแล้วนะคะ จากนั้นพอทำงานเสร็จเนี่ยเราก็ออกมาอิดโรยมากทั้งสามคนแบบแทบจะไม่ไหวแล้ว ออกมาปุ๊บก็ล้างพู่กัน แล้วก็ไป ลงลิฟต์ที่เดิมนะคะ ที่เราขึ้นมาตอนนั้นก็ลงไป แล้วก็อธิบายให้ครูฟัง เล่าให้ครูฟัง เพราะว่าครูอ่ะเขาดูได้แค่ผ่านประตูนะคะ ก็คือเขาปิดประตูมีแค่แบบช่องกลมๆเป็นแบบไอ้กระจกใสนะคะ มองทะลุเข้ามา นอกนั้นครูเขาก็ไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะ รู้แค่ว่าเออทีมนี้ใช้เทคนิคนี้นี้น่าสนใจ เขาก็เก็บ เก็บประมวลผลไว้ แล้วก็เอาไว้บอกไว้สอนเราอีกทีนะคะ ก็คือ พอลงจากอาคารไปปุ๊บก็ ขึ้นรถเลยกลับบ้านเลยนะคะ กินข้าว ตอนตอนที่เรานั่งคุยกับครูในรถก็คือไม่ได้หวัง ไม่ได้หวังจะชนะหรืออะไรแล้วนะคะ ก็คือ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วกลับบ้าน แล้วก็รอฟังผลประกาศนะคะ ก็ จบแล้ว เร็วไหม มันดูเร็วมากๆอ่ะ ก็คือ เราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะ เพราะว่า เราอ่ะถ่ายอะไรได้ไม่เยอะนะคะ เพราะรู้สึกว่า มันเป็นงานที่แบบเป็นความลับอ่ะ เป็นความลับมากๆอะ แบบขนาดช้อยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ช้อย ขอโทษค่ะ โจทย์ โจทย์ของภาพอ่ะ เรายังไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้เลยจนไปงานประกวดอ่ะ อืม ก็ ถ้าใครสนใจนะคะ แบบอยากไปแข่งบ้าง เพราะทุกปีมันก็น่าจะจัดที่มอสยามเหมือนเดิมมาแหละ แล้วก็ต้องดูว่าครั้งที่สี่อ่ะเขาจะจัดตอนไหน แต่เราว่าเราคงไม่ได้ไปแล้ว แบบว่า เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขึ้นมหกแล้วใช่ไหมล่ะ อืม ก็ไปทำงานอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรเราก็จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูอีกนะคะ ก็ขอบคุณที่ฟังนะคะ ถึงเราจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องขอโทษจริงๆ พูดยังไงก็พูดไม่รู้เรื่องสักที ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปเล่าประสบการณ์ไปวาดรูปที่มอสยามของเรานะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้า ผิดพลาดตรงไหนก็ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงนะคะ ก็ขอบคุณที่ยังเข้ามาดูแล้วก็ยังติดตามนะคะ ไว้มีโอกาสจะทำคลิปออกมาให้ดูนะคะ แต่ขอโทษที่ดอง ดองคลิปนี้นานมาก นานมากๆนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีๆนะคะ ในสถานการณ์ช่วงนี้ก็ไม่ดีเลยนะคะ ก็หวังว่า เราจะรอด เราจะรอดไปด้วยกันนะคะ ก็ ไปดีกว่า จบไปแค่นี้ดีกว่า บ๊ายบาย